ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุณเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอช่วยกันด้วยนะครับ จากฉันคนเดิม จากรัก จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายและทั้งชีวิตและหัวใจ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม ช่วยกันร้องด้วย จากฉันคนเดิมจากรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน เอ้า จากนี้คือเธอ จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันใดไม่ว่าเมื่อไร ฉันรักเธอ ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดให้กับพี่แมนด้วยนะคะ โห
โอ้ร้องให้ใครเนี่ยเพลงนี้นะฮะ
ร้องเพลงซะหล่อเลย
ร้องให้คุณแม่ครับผม
โอ
โอ้โห
เค อ่ะ
แม่คุณแม่แน่นอกอะไร
ไม่ใช่แม่จริงๆแม่จริงๆ
และอีกสองคนนะฮะที่มาสร้างความสุขให้กับพวกเราทุกคนนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับน้องปูเป้แล้วก็น้องก๊อตด้วยครับ
ค่ะ
เย้
เชิญเลย
เชิญเลยค่ะ
น้องชายน้องสาวผมนะฮะ
เมื่อกี้ยังบอกเลยว่าโอ้โหเป็นดาราอย่างเดียวนี่ร้องเพลงเพราะด้วยนะฮะ
นี่ต้องบอกว่า ใช่
ถ้าไม่บอกก็เป็นดาราเป็นนักร้องยังเชื่อเลย
ไปเป็นนักร้องดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะเอาล่ะต้องบอกว่าทั้ง3คนนี้นะต้องถือว่าเป็นตัวเดินเรื่องเลยสำหรับในละครนะคะ
เนาะ ครับ
พี่แมนกับปูเป้นี่ก็ร้ายมากๆก๊อตนี่ก็ ดีซะจนไม่น่าเชื่อนะคะ
อ่ะ
แรงตลอด
วันนี้นะฮะขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆเลยขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็วิกสามยามบ่ายนะครับความสนุกของละครเรื่องนี้นะครับคุณชายพุฒิภัทรยังไม่หมดอะไร
อะไรอะไรอะไร
นะ
รักกอดรักกอดนะจ๊ะ อะไรนะอะไรนะอะไรนะให้กอดให้เหรอเอากอดกอดกอด
โอ้โห สัปดาห์หน้านะครับเรายังมาสนุกกันต่อแน่นอนนะครับกับรายการวิกสามยามบ่าย
ตลอดเวลา วิกสามยามบ่ายร้องเล่นเต้นคุย
ร้องเล่นเต้นคุยแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ